สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ มีคนมารับนะคะ แล้วก็ยังเรียนอยู่นะคะ
หายไป
อะไรนะ
ได้ยินเสียงแต่นี่ออกมา
ใช่หนูได้ยินเสียง อันนี้ก็ยังเรียนอยู่นะคะทุกคน อ๋อ เก็บของก่อนครับ
นะรถขนของ
ไม่มีใครอยู่บ้านเลย
ไม่ได้ ฮะ
ไม่มีใครอยู่บ้านเลย
แม่ไปไหน
แม่แม่ไปใส่ปุ๋ยเหรอ
เฮ้ยขโมยตะกร้าแม่มา
จะ จะพูดอะไร
ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยมัน
กินข้าวยัง
กินแล้วฮะ
ไหนดูหน้าตาคนร้องไห้หน่อย
<laughs> อย่าแกล้ง
เป็นอะไร
จะไปไหนนี่แต่งตัวดีแท้
ไปไหน
เห็นโพส
แค่นี้เอง
พี่จะมารับไปปลูกมัน
ไปไปชุดนี้แหละนี่แหละ
เห็นโพส
เป็นคนน่ารัก
เห็นโพสนู่นนี่นั่นเลยสงสารน้องมันเป็นอะไร
เป็นคนน่ารัก เป็นคนน่ารัก
อยากรู้เนี่ย
งั้นไม่ให้ไปด้วยนะ
เป็นคนน่ารัก <laughs>
ฮะมันเป็นอะไรเนี่ยสัมภาษณ์ก่อนเนี่ย
เป็น เป็นคนน่ารัก
น่ารักแต่ไม่มีคนรัก
ไม่รู้ เอา
พ่อแม่ไปไหนเนี่ย
แม่ไปนู่น
ใช่ไหม
นู่นนู่นไปใส่ปุ๋ยมันพ่อไป
เป็นคนน่ารักแต่ไม่แต่ไม่มีคนรัก
อัดฟัง มี
มีไหม
มี
มีแต่คนรักแต่ไม่มีคนเข้าใจ
<laughs>
ใช่ไหม
ไม่รู้ <laughs> อย่าหลอกถาม
ไม่ได้ลองถามถามจริงๆนี่แหละ
เอาขึ้นรถเร็วจะไปไม่ไปเนี่ย
<laughs>
มันถามมันก่อน
เอามัน
เวลาเขาขับรถเขาเคยถามมันได้บ่
ทำไมล่ะ ทำไมถามไม่ได้ล่ะ
ถามไม่ได้ ไม่มีใครถ่ายคลิปให้
อันนี้เด็
เอา ซัวเนี่ยว่าสลัดลูกกระโดดเว้ย
เออเออ
ไม่ได้หรอก
อะไรนะ
เมื่อวานเพ้ออะไรตั้งแต่เช้า
เป็นคนน่ารัก เป็นคนน่ารัก
ต้องมีอะไรสักอย่างเลย ชอบปิดบังดีนะ
ปิดบังอะไรยังไม่ได้ปิดบังอะไรเลย
ท้อแต่ไม่เคยถอยครับคนนี้
เอ้ยยังไม่เคยปิดบังอะไรเลย ดูพี่จ๋าเหรอพี่จ๋า
หิวเลยนี่แล้วแล้ว
<laughs> อ่า พี่เอลกับพี่จ๋ามารับในเช้านะคะ นี่ก็คือสภาพนะคะ เราก็จะไปกัน ไม่รู้จะรับไปไหนนะคะ ก็ยังเรียนไม่เสร็จแล้วก็จะเอาไปด้วย
ทะเลถลาย
โดนเกณฑ์ ดู
โอ้ย
จะพามาอะไรทำอะไร
ไม่อย่างในดงในป่านี่
เฮ้ย
วิวิวิใครเป็นความหนูนั่นน่ะ
เฮ้ยใครวะ
พี่เหี่ยว ว้าย
เฮ้ยเขาใจเธอรับสองเกินถ่ายเลยเหมือนเขารู้อ่ะ เฮ้ย
เอาถือเอาเอง
เขา เขาชุมเขาช่วยกันทำเฉยเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราไป
นี่ก่อนนี้จะใส่เสื้อ
ทายอยู่ประตู
เราจะลงไปแล้วนะคะ
เวลาถือให้ตลอด
อะไรทำไมเห็นกล่องอ่ะทำไมถึงรีบทำเรา
ยกร่องปลูกมันหรือว่ายกร่องปลูกอะไรวะ
พี่แนนสวัสดีฮะ
ใครนั่น ไอ้ไอ้ยกร่องปลูกมันหรือปลูกอะไรนี่
เนี่ยก็ต้องมันเพาะเลยน่ะ
ไม่ ยกผิดแล้วเนี่ย ใครยก เองเองต้อง ต้อง หนีบอีกข้างหนึ่ง เองต้องต้องชอบอ่ะเข้าใจยัง ทำยังไงก็ได้ให้ร่องมันเล็ก แล้วมันจะสูง
บอกเลยผมว่าครับสาวรถยกใหญ่
ว่างแล้ว
ไม่ไม่ไม่ มันใหญ่แล้วทำไมไม่ไม่ไม่ทำสองอ่ะ
ดูสิดูสิเขา เขาปลูกมันอ่ะ
ฮะ ใครนี่ ฮะ
ให้พี่นางถอดรองเท้าทำไม
โอ้ไม่ใส่รองเท้าเดี๋ยวก็ดำ
เออแล้วพี่นางดำทำไง
สู้เถอะ
มึงอะใช่แต่กูเลยไหม
เออมึงแหละใช่แต่กูแหละแม็ก
เออเออ
ในในเมื่อวาน TikTok ไอไอ
ผู้สร้างผู้สม
story ว่ายังไงนะเมื่อวาน <laughs> อะไรนะคำแรกที่มันถามอ่ะ
อันไหน
มันว่าอะไรนะ ไอใน story อ่ะ
อ๋อ อะไรนะไม่เจ็บ
ไอ้แม็ก
คุยเจ็บ
คนโทรมาเว้ย เฮ้ย
ใคร
ไม่รู้อ่ะศูนย์เก้าแปด
ฮะ หน้าหน้าวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วทำไมไม่ ทำเป็นสองแถว มันจะได้ผลผลิตเยอะกว่า
มันมันมันจะพอไหมหรอ
มันไม่พอก็ต้องเอาให้มันพอแต่เราก็ไปซื้อมาอีกเลยตอนเนาะ
โอ้อันนี้คือดำมันลงอ่ะ
อ๋อนี่อ่ะ ตึงค่ะมันเป็นที่เมื่อวานิ
มันใหญ่เก นใครยกร่องอ่ะ
นี่มือเต้นเราแต่มันลึกหน่อย
ไอ้เอกพระสมองลือนั่นแต่
นี่แหละร่องใหญ่ๆนี่แหละหัวจะได้หัวใหญ่ๆ
เขาชอบอย่างนี้ครับเขาชอบอย่างนี้เจ้าของสวนเขาชอบอย่างนี้
ใครเจ้าของสวน
นี่นี่นี่เจ๊
โอ้นี่เจ๊เจ้าของสวนมัน
ไม่ก็ ปลูกปลูกไปก่อนเดี๋ยวปีหน้าว่ากันใหม่
เอาทำไมไม่ไม่ทำให้มันเป็น ให้มันยื้อๆอ่ะ
แม็กไม่ใช่เงาตาลงบอกดูมาจ้อง
แม็ก
อ๋อ
ตา
เพิ่งปลูกเอาตาลงเหรอ
เฮ้ย
ดูกว่ามันจะเสียบได้เด้อมันดูทาง
เฮ้ยมึงเคยปลูกไหม
ไอ้
หนูไม่ได้เคยปลูก
ไอ้นี่ปลูก
อะ
ปลูกไว้ไปขายใช่ไหมทำทุนใช่ไหม
จ้ะปลูกเอาแนวก่อนเอาแนว
เอาแนวก่อนใช่ไหม
เอาพันธุ์
เอาพันธุ์ก่อนใช่ไหม
ไม่ปลูกเอาค่าแต่งก่อนไง
ค่าแต่งเฮ้ยแต่งกับใครอ่ะ
หน้าถึงกับหันมา
ฮะแต่งกับใคร
พูดเล่น หยอกหยอกอันนี้หยอกหยอกนะคะ
ใช่ไหม ไม่ได้แต่งใช่ไหม แค่เพื่อน
เพื่อน
<laughs> เงาะเงาะ เพื่อนจริงเปล่า ฮะ
เพื่อนเพื่อน
ไหนเปิดหน้าหน่อยดิมัน
อันนี้จ้างจ้างเพื่อนมาแล้วกี่บาทเนี่ย
หน้าตาเป็นยังไง
ฟรีเพื่อนมาช่วยฟรี
อยาก อยากเห็นหน้าตาหน้าตาเป็นยังไง
หน้าใคร อุ้ย
ไม่กล้าเปิดแล้ว
สัมผัสครับสัมผัส
เปิดไม่ได้
ปันยังไม่เปรง
วัน ยังไม่แปล
เจ็บอย่าเกิน
จริงๆเลย แม็กบอกอย่างนั้นจริง
ใช่ไหม
ใช่แม็กบอก
แม็กแม็ก
อย่ามั่วดิไม่ได้นอนกับมันมันจะรู้ได้ไงล่ะ
มันแปลงฟันยัง ฮะ ว่าสลักหลุน
มึงนอนกับกูนี่มึงรู้นะ
มึงนอนกับกูนี่มึงดู เออแล้วแล้วมาสัมภาษณ์หน่อยดิ เป็นได้แค่เพื่อนน่ะจริงหรือเปล่าวะเนี่ย เออไอเป็นทหารเลย
แล้วทำไมต้องหัวโหล
กองทัพกบ นะกองกองทัพกบไหม สุดยอดเก
ดูมันปลูกมันมันเอาตาลงอ่ะ
ินขับสิบล้อ ครับขับสิบล้อมาปลูกมันอ่ะ
เจ้าอาชิว
ว้าแน่นอนครั้ง โอ้ แน่นอนจริงๆเลย
ทำไมไม่ใส่หมวกหน่อย เดี๋ยวดำสาวไม่รักเด้อ
เออ
โชว์โชว์
ไอ้สาวไม่รักนะเนี่ยดำ
ไม่เป็นไร
ทำงานโชว์โชว์ไม่ใหญ่
ใช่ไหม
อ๋อทำงานโชว์ไม่ใหญ่
เดี๋ยวก็ตรงนี้ก็จะหายไปครับไร่หนึ่ง
ในในไม่ใหญ่ นู่นนะ
จะขายหมด คือทำไม
โอ้ แม่แนน
อันนั้นลูกใคร ลูกแนน
ลูกเนน ลูกเนน ลูกแม็ก
<laughs>
แม็ก
ลูกแม็ก
มึงจัดการหน่อยดิ
ลูกนู่น
มึงเปิดแทง
ลูกน้อง
เปิดแทงเยอะๆเลยดิ
ดูแม็กมันปลูก ทั้งทีทั้งทางเหรอ
เอานี่แหละ
โอ้ ลูกสวยแบบ
โอ้ยเลยแม็ก
หัวสองขา
ไม่แต่ถ้า แต่ถ้าทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวใครปลูกต้นนี่
ไหน
ใครปลูกต้นนี่
ตาลง
อาตาลง
ไอแนนนี่ไอแนนตาลงมา
ตาลง
ใครปลูกอา
เลย
ทั้งแถวเลย
ตาลง
จริงๆ
เฮ้ยแม็ก
พี่แบ๊กทำไรนี่ อาตาลงจริงไม่ได้โกหกเนี่ย
ไม่ได้ <laughs> ใช่เขาดูง่ายๆเด้เอาตาลงตาขึ้นอ่ะ
นี่นะ นี่นะ โอ
<laughs> แถวนี้ใครป้ลูก
ใครปลูก
นี่
ทั้งแถวเลย
อันนี้ก็ตาลง
ตาลงทั้งแถวอ่ะ
กูว่าไม่มีเกินนะ
โอ้
โอ้จะได้
ดูแม่ดูแม่นั่งหัวเราะ
ใครปลูกนี่
ใครปลูกตาลง
โอ้อะไปอายเกิน
อันนี้ก็ตาลงนี่
มึงฆ่าตัวเองด้วยเนี่ย เฮ้ยตรวจด้วยหมดด้วยไอ้แม็กแถวไหนแม็กอะ
โอ้ จะเกิดไหมนี่
มัวแล้วนั่น
โอ
ไม่ใช่จะได้มาปลูกใหม่บอ
้
น่ะไอ้แม็กมีแต่
นี่แม่ นี่บอก
อันนี้ก็ลง
มีแต่ไอ้แม็กเลยแถวนี้
โอ้อาแม็ก
อันนี้ก็ลง
ไม่ใช่อันเมื่อกี้มันก็ลงมา
นาน
ตกลงมึงมึงอยากได้ผลผลิต
โอ้
อันนี้ก็ลง
เดี๋ยวได้มาปลูกใหม่
ลงหนึ่ง สอง
อันนี้ก็ลงไม่ใช่เหรอนี่อันนั้นอ่ะเออนั่นแหละ
ลง
หนีไปนั่นกระเด็น
ลง
ปลูกเป็น ก็เป็นเอาเสียบเสียบเอาตาลง
อันนี้ก็ลงโอ้ยพี่แม็กพี่แม็กปลูกรถทั้งแถวเลยเด้นี่
ไหน
อุ้ย พี่แม็ก
เล็กโอ้จากตามันบอก
เนี่ยแม็ก
โอ้จากตามันหนมจากตาผมนี่แหละ
ไอ้ก็ดูนะพี่จะยกให้ที
พี่แม็ก
เยอะกว่านี้อีก
ไปแก้เลย อันนี้ก็ลง
นี่อันนี้ก็ลง
พี่แม็กพี่แม็กปลูกแถวไหนลงหมดเลย
แถวนี้ก็ลง
วี
นี่น่ะแถวนี้ก็ลงเด้อ
เขาว่าเอามันเข้ามาทำไมมันเขามันไม่เกิด
มันเขาไม่ดีถ้ามันไม่เกิดอะ บอกบอกด้วย
บุ้ยพี่แม็กเป็นจริงๆ ทั้งแถวได้นี่
อันนี้คนนี้นี่ทั้งแถวเลยนี่นี่นี่แถวมันมันปลูกเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทั้งแถวเลยนะนี่
มึงมึงเป็นคนใหญ่ดีกว่านะ
นี่ก็ลง
มึงมึงเป็นคนใหญ่เลยมึงไม่ต้องเหยียบมึง
เดี๋ยว ไปสัมผัสคนเอาตาลงก่อน ทั้งแถวเลยนะนี่ ดีนะเห็นก่อนไม่งั้นพี่แม็กนี่โอ้
ไอ้นุ่นสังเกตแน่นุ่นปลูกบ่อยเนาะ
บ่อยเนาะ
นั่นน่ะทั้งหมดนั่นน่ะ
ฮะนั่นแหละมันปลูกหมดเลยน่ะ
มันลงทั้งแถวอ่ะ
แถวไหนปลูกนั่นแหละ
แถวเดียวแถวสองแถวสามแถว
ไม่ไม่ไม่แถวเดียว หลายแถว
มันนั่นซัวมันสิ ซัวมันสิเสียบได้เด้เบิ่งแย่งเบิ่งจน
เออผมเบิ่งตายอยู่
เบิ่งตาเลยโอ้
เออมันถือว่าว่า
เบิ่งยังไงนี่
มึงไม่ได้ดูน่ะ
แล้วนี่เองเหยียบคอมยังไงนี่
ว่ามันเดินเสียบเดินเสียบเลย
ดูมันยืนดูอยู่แต่มันดูไม่เป็น
เองเหยียบคอมยังไง
ดูว่าปีด
พี่แม็กก็ไม่
เบิ่งตามันบ่เป็น
พี่ไม่พี่แม็กก็ไม่เลี้ยงเอาตาขึ้นนะ
ถ้าถอนได้อยู่ถอน
เอง
ก่อน
ขายน่ะ
ไม่ได้เหยียบพ้นใช่ไหม
ถ้าถ้าอย่าลงลงมันจะทุ่มเลย
มันไม่ถมพอดี
อัดมาต่อเลยแล้วผมซ่อมไป
เออเสียเดี๋ยว
เออพอดี ไอ้ลองดูร่องหนึ่งว่ะนี่ร่องนี้ดูว่ะ
อย่าเอามาใกล้
ไอ้ลองดูว่ะร่องหนึ่ง ร่องเดียว
โอ๊ย
เนี่ยร่องนี้อ่ะร่องเดียวไอ้นี่มันตรงนี้ใช่ไหม
อย่า
ไอ้ลองเหยียบดูร่องนี้เขาดูร่องเดียวเอา
พี่ไม่กลับบ้านด้วยนะ อุ้ยนุ่นพี่แม
เอาให้ลองดูเอา
คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ อะไรพี่เอียทำอะไรอย่างเงี้ยคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะ